ในเรื่องของการต้านเชื้อ
เนี่ยค่ะ แบคทีเรียค่ะแล้วก็ใช้
แบคทีเรียมากกว่าที่จะ ต้านหรือว่าฆ่าเซลล์มะเร็งเหรอคะ
ถ้าข้อมูลที่ผู้ทรงคุณวุฒิศึกษาตอนนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นการต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็แพทย์อายุรเวช มาเลเซียใช้มาเลเซียแต่อายุรเวชนี่เป็นกลุ่มแพทย์ดั้งเดิมหลักของอินเดียด้วยเนี่ยก็ใช้ในกลุ่มของ
ค่ะ
การฆ่าเชื้อบิดค่ะรักษาบิดคือสามารถที่จะรักษาบิดได้ใช้ในกลุ่มที่รักษากลากเกลื้อนนะคะ
อ๋อ ฆ่าเชื้อบิดได้ อื ม
แพทย์มาเลเซียแพทย์ดั้งเดิมมาเลเซียก็ใช้ในการรักษาพวกไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผล
ค่ะ
จากพวกเชื้อรานะคะใช้ได้ในกลุ่มยาของหญ้ากับหอยตัวเมียเนี่ยค่ะ
ค่ะ แสดงว่าหลายๆประเทศเนี่ยเขานำไปวิเคราะห์นำไปศึกษาแล้วก็ใช้สรรพคุณทางยาเนี่ยมานานแล้วเหรอคะผอ.
ค่ะ ค่ะจากข้อมูลที่อาจารย์ศึกษาเนี่ยใช้มานานแล้วแล้วเราก็สอบทาน
ใช่
ร่วมกับประสบการณ์ของประเทศไทยก็มีเนี่ยค่ะ3ประเด็นหลักที่ได้นำเรียน
ค่ะ อาจารย์วงสถิตย์ดิฉันก็ลอง
ค่ะ
ครับ
ทานดูนะคะ
ครับครับ
รสชาติมันก็ไม่มีรสขมเลยนะคะ
ออกจืดๆ
ออกจืดๆแล้วก็เหมือน
ใช่ไหม ครับครับ
มีเมือกๆด้วย
ครับ
แล้วก็ออกกรอบๆ
คือโดยทั่วไปถ้าเป็นผักเนี่ยมันน่าจะอันตรายค่อนข้างจะน้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ
ค่ะอันนี้สะอาดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
จะครับ
คะ ล้างมาแล้วนะคะไม่มีไข่พยาธินะคะอาจารย์คะแล้วในบ้านเราเนี่ยนอกจากว่าเอามาทานกับน้ำพริกแล้ว
ล้างหลักครับครับ ไม่มีครับไม่มี
ค่ะ
นะคะเอามาต้มรักษาโรคซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็มีความเชื่อเนี่ยณตอนนี้อาจารย์อยากจะเตือนอะไรไปถึงชาวบ้านที่เขากำลังบริโภคอยู่บ้าง
ค่ะ
คือที่ห่วงที่สุดคือว่าตามที่ฟังในข่าวนี่คือคุณป้าเนี่ยบอกคือเป็นการบอกต่อให้เป็นการกุศลแต่ว่า คือมีการมาขายซึ่งราคา ถ้าคิดง่ายๆเนี่ยราคาจะแพงมาก
แพงมากอาจารย์ ค่ะ
ถ้าแห้งเนี่ยราคาเป็นเกือบหมื่นนี่ มัน ไม่น่าจะถูกต้องครับ
เหมือนเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปใช่ไหมคะอาจารย์มองแบบนั้น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ห่วงเรื่องตรงนี้ด้วย
ด้วยครับครับ
กลัวว่าจะมีใครแอบอ้าง
ครับ
เอามาขายแล้วก็เรียกว่ารีดไถประชาชน
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นที่กำแพงเพชรที่เดียวใช่ไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วดูในรายงานเนี่ยพบทั่วไปทั้งภาคเหนือภาคใต้ทางอีสานก็มีครับ
เหรอคะ
ครับครับ
จะขึ้นตามบริเวณไหนบ้างคะ
คืออยู่เป็นที่เป็นพื้นราบแล้วก็มีความชุ่มชื้นก็จะขึ้นได้ตลอดแล้วเมล็ดจะเยอะมากเพราะจะมี จำนวนต้นจะเยอะมากครับ
แล้วเขาขยายพันธุ์ยังไงคะอาจารย์
ก็คือโดยธรรมชาติมันจะพอมันแก่มันจะแตกออกมาแล้วก็เมล็ดเนี่ยจะปลิวไปเลยครับ
ปลิวไปแล้วก็ไปขึ้นใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเลยเต็มท้องทุ่งนาเลยนะคะที่
ใช่ครับใช่ครับ
หนองปลิงเนี่ยก็บอกหลายจุดเลยนะคะที่ตำบลหนองปลิง
ครับ ครับ
ก็จะมีหญ้าหยาดน้ำค้างอย่างที่เห็นด้วย
ครับครับครับ
แต่ว่าจะสังเกตยังไงอาจารย์ว่ามันแตกต่างกับอีกกว่า 30 พันยังไง
นี่แหละคือความห่วงคือว่าที่มันคล้ายกันมากเนี่ยอาจจะมากิน เป็นประเภทคือคนละชนิดกันเนี่ยแต่หน้าตามันคล้ายกันเท่านั้นเองครับครับ
แล้วมันมีอันตรายไหมคะ
แต่คิดว่าอันตรายทางการกินเป็นผักคงจะไม่
ค่ะ
น่าจะมีอันตรายครับ
ความห่วงใยเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ถ้าเราดูจากที่ประชาชนบริโภคเป็นผักอยู่แล้วเนี่ยก็ความห่วงใยก็จะลดลงนิดนึงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขณะนี้ทางกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยก็ จะต้องส่งตัวอย่างเนี่ยค่ะไปขอประสานความร่วมมือจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อศึกษาอีกว่าใน
ค่ะ
หญ้ากับหอยตัวเมียเนี่ยมีสารสำคัญอะไรบ้างนะคะในพืชผักชนิดนี้ค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะผอ.กว่าจะทราบ ว่าจะมีสารชนิดใดบ้าง แล้วก็สามารถยับยั้งมะเร็ง
นานไหม
คือคิดว่าถ้าตัวสารคงจะใช้เวลาไม่มากแต่ว่าที่ห่วงคือว่า
ได้จริงหรือไม่
ต้องอาจจะตรวจสอบที่สถาบันมะเร็งหรือว่าที่ศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ที่จะทำทางมะเร็งโดยตรงครับ
ค่ะ
แต่ณตอนนี้คนก็ต้มดื่มกันไปแล้วนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ณตอนนี้ที่ต้มดื่มเนี่ยทั้งสองท่านเป็นห่วงอะไรกับประชาชนกลุ่มนี้บ้างคะ
ถ้า ประเด็นที่อาจารย์วงสถิตยกก็คือว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสไปคุยกับคุณป้าที่
ครับ
ที่หายจากโรค
เป็นผู้ค่ะผู้
ใช่ครับครับครับ
ต้องถือว่า ปรากฏการณ์นี้ก็เป็นปรากฏการณ์ของการสื่อสารในแนวราบระหว่างประชาชนนะคะที่พยายามแสวงหาการดูแลสุขภาพที่เรื้อรัง
ค่ะ
ถ้ามะเร็งเนี่ยดูเหมือนว่าประชาชนก็จะเหมือนสิ้นหวังนะคะ
ค่ะ
ทางไหนก็ได้ที่เราจะสามารถแสวงหาเพื่อตัวเองจะได้หายจากโรคอันนี้กรณีหญ้ากับหอยเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่กรณีสุดท้ายนะคะ
ทำให้หายจากโรค ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีอื่นๆอีกต่อไปอะค่ะแต่ประเด็นก็อยู่ที่ว่าความห่วงใยของเราเนี่ย อาจจะต้องถ้าขณะนี้ข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้ที่จะยืนยันเรื่องมะเร็งนะคะแต่ยังไงก็ตาม
ไม่มีการศึกษาเพียงพอนะคะ
ในโลกของเราความรู้มันเยอะเราอาจ จะต้องสร้างโอกาสในการที่เข้าไป เรียนรู้เพิ่มเติมว่าไอ้หญ้ากาบหอยเนี่ย สิ่งที่เรายังไม่รู้มีไหมนะคะเช่นคุณสมบัติในการรักษามะเร็ง
ค่ะ ยังไม่มีการศึกษาวิจัยตรงนี้เลยนะคะเรื่องคุณสมบัติในการรักษามะเร็ง
ถ้าค่ะอาจารย์วงสถิตก็เสนอว่าเราน่าจะต้องประสานกับทางสถาบันมะเร็งแล้วก็สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่ง
ค่ะ
เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ต้องใช้เวลาด้วยแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควรหรือไม่ควรที่จะนำมาต้มดื่มคะอาจารย์
คือถ้าต้มหรือเป็นเหมือนเป็นผักคงไม่เป็นไรแต่ว่าทางยานี่คงมีการตรวจสอบว่ามัน ได้ผลจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะถึงแม้ต้มดื่มอาจจะยังไม่มีการตรวจสอบได้ผลจริงหรือไม่จริงแต่ก็ไม่น่าจะเกิดอันตรายต่อร่างกายคนดื่มเหรอคะ
คิดว่าไม่น่าจะมีครับเพราะเป็นผักที่กินอยู่แล้วครับ
ค่ะแต่ว่าที่ห่วงคือขายโกงราคาเหลือเกินใช่ไหมคะแพงเกินไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับ
อย่างนี้คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยตอนนี้ ถ้าเกิดใครบอกว่ามีอะไรที่วิเศษเนี่ยก็สามารถที่จะ ซื้อมาทานเพื่อรักษาโรคนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่
ขอคำแนะนำด้วยค่ะคนที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วว่าควรหรือไม่ที่จะไปซื้อหญ้าหยาดน้ำค้างกิโลกรัมละเกือบ10,000 บาทมาทาน
ถ้าพูดถึงว่า ถ้าเขามีเงินก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าต้องไปกู้เข้ามาเนี่ยก็มันไม่เหมาะเลยครับไม่เหมาะเลยครับ
ค่ะ ไม่แนะนำนะคะ ค่ะแต่ว่าในอดีตเห็นมีการบอกว่าต่างประเทศอิตาลีหรือเยอรมันทางนี้ค่ะเขาใช้หญ้าหยาดน้ำค้างนี่มานานแล้วในการรักษามะเร็งด้วยมีข้อมูลตรงนี้ไหมคะอาจารย์
คือตามที่ศึกษามานี่บังเอิญนี่คือคุยกับสุภาพรเนี่ย คุยกันตอนกลางคืนแล้วก็บอกเป็นหยาดน้ำค้างก็คือที่รู้จักเป็นอีกชนิดหนึ่งเป็นโดโซล่าซึ่งมีงานวิจัยส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
ทดลองในหนูทดลองเนี่ยก็ต้านมะเร็งได้หลายชนิดเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่ใช่ชนิดนี้เหรอคะ
คนละชนิดกันครับ
อ๋อคนละชนิดกัน
ใช่ครับ ครับ
อ๋อซึ่งต่างประเทศมีการใช้แต่ว่าเป็นอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่ชนิดที่กำลังเก็บกันอยู่
แต่ไม่แน่ใจที่ว่าของที่ทางยุโรปใช้เนี่ยจะเป็น ชนิดเดียวกันหรือเปล่าก็ที่ว่าเป็นดอเซล่าครับครับครับ
ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพอเกิดประเด็นแบบนี้เนี่ยทางกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยต้องตื่นตัวล่ะนะคะจะทำยัง
ค่ะ
ครับ
ไงบ้างเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องหรือว่าข่าวลือความเชื่อเหมือนกับหญ้าหยาดน้ำค้างก่อนที่จะมีการศึกษาวิจัย
ครับ ครับ
ค่ะ ทางกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยเองก็ห่วงใยนะคะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะคลายใจเรื่องประเด็นความปลอดภัยเนื่องจากประชาชนบริโภคอยู่แต่ว่าถ้าเรา ติดตามสถานการณ์เรื่องราคาเนี่ยเราก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนค่ะเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะคะเพราะว่าถ้าเร
แพงมากค่ะ แพงกว่าเห็ดหลินจืออีกนะคะ
ใช่ครับ
าเห็นสถานะพืชอันนี้ก็อยู่ตามทุ่งนาแล้วก็เป็นพืชผักนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะการแสวงหานี้เราก็คงจะเคารพ
ค่ะ ความเชื่อ
ค่ะที่พี่น้องประชาชนกำลังเดินทางแสวงหา ในฐานะที่กรมวิชาการนี้ก็อาจจะอยากจะนำเรียนว่าเราต้องขอเรียนพี่น้องว่าพวกเราประเทศไทยเนี่ยได้รับของขวัญจากธรรมชาติจริงๆนะคะว่า
ค่ะ
มีความรู้ชุดนี้เยอะดิฉันใคร่ขอนำเรียนโดยสังเขปนะคะว่า
อืม
กรมเนี้ยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลภูมิปัญญานะคะแล้วก็จะส่งเสริม
ค่ะ อนุรักษ์
ให้ความรู้เนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นมา แบ่งรับภารกิจสุขภาพของพี่น้องในสังคมไทยนะคะก็มีพรบคุ้มครองภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะคะตั้งแต่ 2542 ตามทะเบียนเนี่ยก็มีตำรับยาที่ระบุไว้นะคะว่าสามารถรักษามะเร็งได้อยู่เกือบ
ค่ะ อืม ค่ะ
1,109 เกือบ 2,000 ตำรับอะค่ะ
อ๋อที่มีการระบุไว้เนี่ยเป็นพันตำรับเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าแบบนี้คนที่เป็นโรคมะเร็งก็น่าที่จะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรไทยที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยต้องได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงก่อนที่จะนำมาบริโภคด้วยนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อแล้วก็จะรับสายจากทางบ้านด้วยถ้าเกิดว่ามีข้อสนใจเรื่องของสมุนไพรไทยในการรักษาโรคมะเร็งสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
พูดคุยกันต่อช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ วันนี้เรานำข้อมูลความรู้ทางวิชาการนะคะ ตามหลักพฤกษศาสตร์ มาบอกคุณผู้ชมว่าหญ้าหยาดน้ำค้าง ซึ่งตอนนี้กำลังตื่นตัวว่าสามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งได้เนี่ยรักษาได้จริงหรือไม่นะคะ อาจารย์ทั้งสองท่านก็บอกไปแล้วว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็ศึกษาถึงสรรพคุณเรื่องของมะเร็ง แต่ว่าที่ผ่านมาเราก็พบเห็นชาวบ้านเนี่ยนำมา